สวัสดีครับวันนี้อยู่น้องอะไรแนะนำตัวเองหน่อยนิดนึง
วายครับ
ชื่อน้องวาย
ใช่ครับ
น้องวายเอาเสื้อมาจากไหนเนี่ย
อ๋อเล่นกล้องสุ่มมา
กล่องสุ่มร้านไหนวะ
ร้านพี่อะพี่
จริงเหรอ
ใช่
เล่นไว้นานหรือยังครับพวกนี้
สองปีแน่ได้ครับ
สองปีก็คือเป็นคนที่ประมาณว่าไม่ได้เป็นคนที่เขาเรียกนะไม่ใส่เสื้ออยู่แล้วไม่ซื้อเสื้อวินเทจไม่อะไรแต่ดูแล้วมันมันดี
ไม่ซื้อ ใช่ครับแล้วก็ซื้อแต่พวกเนี้ยที่ได้มาก็ใส่
ใส่ด้วย
ใส่ครับพี่
โดนเพื่อนทักไหมโอ้โหมันเท่ว่ะใส่เสื้อวินเทจนะเพื่อน
เพื่อนไม่ค่อยเข้าเข้าไม่ค่อยถึง
เนี่ย เนี่ยเจอปุ๊บไอ้ห่ามึงใส่เสื้อคนตายอ่ะเพื่อนอย่างงี้ไหม <laughs> มึงใส่เสื้อคนตายอย่างงี้มึงไม่มีรสนิยมเลยมึงต้องไปใส่บาเลนซิก้าเนาะอะไรอย่างงี้วะ เอาอย่างงี้หมดนี้น้องขายที่เท่าไหร่เอานี่กันเดี๋ยวดูก่อน
ผมไม่รู้ราคาจริงๆเลย
เฮ้ยเอาดีๆเราก็ตีจากทุนที่เราซื้อมาก็ได้พี่ดูให้
แต่แบบมัน
<coughs> โหหน้าผ้าสมัยไหนวะเนี่ยอุ้ย
มีอันอันนี้อันนี้ผมน่าจะซื้อมาเองพี่
ตัวนี้ชอบว่ะ ตัวนี้ลายนักบาสว่ะเลเกอร์เท่ว่ะเมจิกจอห์นสันเท่จัดเลย
ตัวหนึ่ง
เฮ้ยสวยว่ะไอ้แม่งหมอจะขายหน้าร้านมากเลยว่ะ เมจิกจอห์นสัน หมดนี้เล็งไว้ประมาณเท่าไหร่ถึงหมื่นปะ
ได้ไหมพี่ถึงหมื่นไหมพี่
ทำไปถึงหมื่นได้ปะ
ผมก็ไม่รู้ราคาพี่
เดี๋ยวพี่ดูให้ เพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวธรรมดาจะมีตัวนี้ตัวดีตัวนี้ตัวนี้ดีอันนี้พูดตรงๆตัวนี้ดี นี่ก็จะเป็นแบบมารีแมนสันแต่ว่า ก็ไม่อยากพูดเยอะ เดี๋ยวคอนเทนต์ไม่บอกว่าลงอีกแล้ว ก็ต้องซื้อไปตามราคาปัจจุบันอ่ะนะ
ได้พี่
อืมเดี๋ยวพี่ดูให้ว่าหมดนี้ซื้อได้เท่าไหร่นะ ต้องซื้อว่ากันไปตามราคาปัจจุบัน นี่กล่องสุ่มพี่ใส่ Linkin Park ตัวนี้เลยเหรอวะ
อันนี้น่าจะ กล่องสุ่มที่แบบ เออหกพันเท่าไหร่ตอนนั้นอะนานมากเลยพี่สองปี
เออ โหตัวนี้มันเดือดมากเลยตาย ไม่ค่อยเจอนานเหมือนกันนะตัวเนี้ยนี่ Linkin Park ตัวที่ผมชอบหนึ่งตัวเลยอ่ะคือแบบเป็นตัว official แล้วเป็นตัวแขนยาวของ Linkin Park อ่ะตอนได้ชอบไหมตัวเนี้ยเฉยๆ
ชอบใส่ได้พอดีผมอะ
ตัวนี้เป็นตัวที่พี่ชอบมากสำหรับ Linkin Park หนึ่งตัวนะ อันนี้ก็เป็นวงดีครับที่ฮาโลวีนแต่ว่า คนจะไม่ค่อยขายแพงตัวนี้ดีนะไม่หลายดูด้านหลัง ทัวร์ญี่ปุ่นด้วยพอเห็นเป็นพวกอย่างเงี้ยญี่ปุ่นเห็นเป็นเมืองว่าเป็นญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นชอบซื้อซื้อง่าย นะโตเกียวเซนได